เป็นเป็นน้องชายคนนี้เป็นน้องชายเป็นน้องชายเพราะว่าเพราะว่าน้องเนี่ยเออจะบอกงี้ว่าคนก็ถามมาเขาบอกว่าเป็นแฟนพุดเดิ้ลไม่ใช่แฟนคือเป็นน้องชายคือพุดเดิ้ลเนี่ยได้เออซื้อลิขสิทธิ์เออเป็น พี ดี จังหวัดภูเก็ตของ Mister Global Thailand แล้วพุดเดิ้ลเนี่ยก็ก็เออชักชวนน้องมาให้มาลงประกวด
อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้น้องต้องสละสิทธิ์จากอีกเวทีหนึ่งเพื่อจะมาเวทีนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับผมก็คือเป็นการสละสิทธิ์เพื่อเพื่อที่ว่าผมจะทำตามความฝันต่อไปอะครับเพราะว่าผมก็ให้เกียรติกับทางทางกองเก่าด้วยเพราะว่าผมก็ปรึกษากับกองเก่าไว้ว่าเราจะทำยังไงได้บ้างเพราะว่าเราอยากไปต่อเพราะว่าเรามี passion ในการประกวดที่ค่อนข้างสูงพอสมควรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่าโอเคทางกองอนุญาตแต่จะมีข้อแม้ <coughs> จะมีข้อแม้นิดนึงนะครับก็คือประมาณว่าเราต้องสละจากจากเวทีเดิมก่อนอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นตามธรรมเนียมการประกวดทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับผมก็เลยอ่ะโอเคเราเราก็อยากทำตามความฝันเรามีความฝันที่เราจะเป็นตัวแทนประเทศไทยด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่าเราอยากจะทำตามความฝันต่อไปครับผม
พุดเดิ้ลในการที่พุดเดิ้ลมาซื้อลิขสิทธิ์ที่ว่าจะจัดงานแล้วมีน้องไปลงประกวดอย่างนี้ไม่กลัวคนมองว่าแบบว่าเราเหมือนแบบล็อกเตรียมกันอะไรอย่างนี้หรอ
จริงๆแล้วคืออันเนี้ยพอหนูพุดเดิ้ลถือลิขสิทธิ์ของภูเก็ตใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็จะไปแข่งกันกับอีกเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดคือจริงๆแล้วว่ามันมันมันไม่ได้เป็นการเตรียมนะพี่พี่คือพุดเดิ้ลน่ะก็ส่งน้องไปเรียนหลายๆที่มากไม่ว่าจะเป็นการเอ่อการเดินการปรับบุคลิกภาพเรียน acting อะไรทุกอย่างคือพุดเดิ้ลให้ปรับ
เรียน acting อะไรอย่างเงี้ยครับ
mindset ใหม่ทุกอย่างเลยคืออยากให้น้องเขาเป็นคนใหม่แล้วแล้วพุดเดิ้ลคิดว่าแพทคือมี passion ในการประกวดแบบเป็นคนที่กระหายมงอ่ะคือคือเขาทักมาหาพุดเดิ้ลเลยบอกว่าพี่ผมอยากลงเวทีเนี้ยผมอยากขอคำปรึกษาพี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยพุดเดิ้ลก็เห็นว่าเห็นถึงความตั้งใจของเขาพุดเดิ้ลก็เลยโอโอเครับน้องเขามาแล้วพุดเดิ้ลก็เลยซื้อลิขสิทธิ์จากจังหวัดเอ่อ พี ดี จังหวัดภูเก็ตมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมถึงได้ตั้งใจอยากจะทำเวทีประกวดอะพุดเดิ้ลอยากอยากเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
มันเป็นความท้าทายไงเพราะว่าเพราะว่าเอ่อแอนนาก็เป็น พี ดี จังหวัดเลยแล้วเออพุดเดิ้ลก็เลยบอกว่าเออลองลองเราลองอยากลองอยากเป็นเป็นเจ้าของเป็น พี ดี ดูบ้างว่าเออความรู้สึกว่ามันว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยอยากลองทำสายนางงามที่เป็นแบบเป็นเวทีดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพุดเดิ้ลก็
อย่างนี้ต้องมีพิธีแบบงานแถลงข่าวแต่งตั้งมอบสายสะพายอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีค่ะเดี๋ยวมีค่ะมีน่าจะแต่งตั้งเอ่อเร็วๆนี้ค่ะเดี๋ยวหนู
ก็คือไม่ได้ประกวดเพื่อแต่งตั้งน้องเลย
ใช่ค่ะเป็นเป็นการแต่งตั้งน้องมาเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยพี่กัส
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะทำเวทีผู้ชายกับพุดเดิ้ล
หนูว่าเวทีผู้ชายมันมีหลากหลายมากแล้วแล้วก็หนูคิดว่าเวทีผู้ชายปีเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะแบบ
เป็นที่สนใจ
เออเป็นที่เป็นที่สนใจของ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 เพจนางงามหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยก็เวทีเวทีผู้ชายมีมีมีเยอะมากแต่พุดเดิ้ลคิดว่าเวที Mister Global เนี่ยหนูว่าน่าจะเหมาะกับน้องน้องมากมากมาก
อย่างแอนนาให้คำปรึกษายังไงบ้างคะเพราะอย่างแอนนาก็ทุ่มสุดตัวกับเวทีระดับประเทศเหมือนกันแล้วพุดเดิ้ลก็อีกเวทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ก็เราเราก็คุยกันหรือว่าแอนนา <laughs> เดี๋ยวว่าพุดเดิ้ลจะทำเวทีเออเป็น พี ดี จังหวัดนะเป็น พี ดี ของ Mister Global Mister Global ของจังหวัด พี ดี จังหวัดภูเก็ตแล้วก็บอกว่าเออโอเคทำเลยเดี๋ยวก็เราทำแยกกันก็ได้นะแล้วก็เราค่อยมาปรึกษากันว่าคือของนาก็ทำเป็นเออเป็นเออเป็น พี ดี มิสแกรนด์จังหวัดเลยของพุดเดิ้ลก็เป็น พี ดี Mister Global จังหวัดภูเก็ตอะไรเงี้ยแล้วก็มีการคุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องรายละเอียด detail อะตอนเนี้ยยังยังไม่ได้ลงลึกมากก็รอมาคุยประชุมกันอีกทีหนึ่งค่ะว่าเราจะทำไงต่อไป
ดึงดึงแพทมาขนาดนี้คาดหวังอะไรไหมครับเพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่า
หนึ่งในตัวเต็งใช่ไหมอ่ะเออ
ตัวที่ประกวดตัวเต็งระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถามว่าเป็นตัวเต็งไหมคนก็บางคนสละสิทธิ์เลยอ่ะพี่คือเราก็บอกว่าไม่ต้องสละสิทธิ์ถึงขนาดนั้นเพราะว่าคือแพทก็คือมาในแบบคือเราแค่ปรับบุคลิกภาพเราเห็นความตั้งใจของเขาคือทุกคนอ่ะเวลามาประกวดทุกคนต้องมี passion อยู่แล้วในการในการที่จะมาประกวดอ่ะคืออยากให้มาประกวดกันแล้วก็อยากอยากให้มาร่วมร่วมร่วมสนุกด้วยกันอะไรเงี้ยไม่อยากให้มองว่าแบบว่าอุ้ยต้องมาต้องมานั่งกลัวอะไรคนเนี้ยคือทุกคนอ่ะมีมี
ร่วมสนุกครับ
passion ในการในการประกวดอยู่แล้วค่ะก็อยากเชิญชวนนะให้ให้ให้ทุกคนที่ยังไม่ได้ลงประกวดหรืออะไรเงี้ยมาสมัครที่ Mister Global Thailand ได้เลยค่ะ